มาเต็มเลยอู้
มันมันจะบวกแล้ว
ก่อนเลยสัตว์
อยากจะบอกรักฉันรักเธอ
สามนัดไม่พอแน่ๆอ่ะเนี่ย
มายังพี่พี่พี่หนุ่ม
เออกำลัง
เฮ้ยตอนนี้พี่โดนล้อมนะ
ไปหาต้อมแล้ว
เฮ้ยแคนเฟิร์ส
อยากจะให้รู้
เรามาเล็กเพียบเลย
ตรงไฟตายยัง
ตายแล้วหลังไฟตาย
ตรงรั้วอู่นี่เลย
มันมีโล่ว่ะ
เหี้ยแล้วไปไหนนะ
โอ้หน้าหน้าเล็กสองตัวเลย
ตายหนึ่ง
ไปนะ
แม่งอ่ะ
ตายตายมาที่สิบ
เออ
ตายอีกหนึ่ง
ขอคนช่วยหลังมาเล็กหน่อย
มาที่อู่แล้ว
ขอคนช่วยหลังมาเล็กหน่อยเฮ้ยมาเล็กใหญ่หน่อย
เราตั้งโฟนไว้ให้ดีแค่นี้พอ
ผมไม่ไหว
ตาย
แพงหลังอู่เนี่ย
ตายอีกหนึ่ง
ตั้งรับไว้ตั้งรับไว้
ลูกหมดพี่ลูกหมดหน้ามาร์เก็ตลูกหมด
อะไรลูกหมด
ลูก
ไอ้มอสมาช่วยดิมอสเฟิร์สเร็ว
ขอขอคนมาช่วยขอคนมาช่วยหน่อยหลังมาเล็กใหญ่โดนลุม
พี่พี่พี่
อันนี้ต้องตายนะ
ต้องเห็นรถตู้ป่ะที่ของตกอ่ะ
แตงกี้
คนหลังมาร์เก็ต
พี่ตู้หลังรถตกอ่ะ
พี่
สองตัวแล้วน่ะเดี๋ยวยิงช่วยต้อม
มันมากี่ตัวปะเป้
เยอะเยอะ
เราแคมป์เหรอหรือว่ามันแคมป์
เราแพ้มันมันเยอะกว่า
ลวงหนึ่ง
เออก็มี
มาตกทำนี่หน่อย
พี่ให้ตั้มต้องกลัวเก็บของไวๆเก็บของไวๆเดี๋ยวช้า ไม่ไม่ต้องเลือก
โอ้ลูกไม่มี
สวัสดีพี่
กำแพงหลังกระดาษนี่จะเอาผมใหญ่เลย
เหลือสิบนัดสุดท้ายเนี่ย
แป๊บนึงนะพี่ใจเย็น
เดี๋ยวถ้าอยู่อย่างนี้นานเดี๋ยว เข้าใหม่อ้อมหลังตลาด
เป้เป้เป้
ฮะ
คุ้มกัน
โอ้โหสองตัวอยู่นี่
มาเก็บดิเท่งมาเก็บมาเก็บพี่กันให้อยู่
โดดกันใหญ่เลยอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
โดด
ไอ้บินไม่อยู่เหรอบิน
ตึกหลังมา
กลัวไฟแม่งตุ๋ยว่ะ
ไม่ตายว่ะ
ขอขอดักหลังไฟได้ป่ะคนหนึ่งอะ
อยู่ไหน
ไม่ได้เลย
เข้าเข้าไปเข้าไปซ้อนอยู่เข้าไปซ้อนอยู่ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ตายอีกหนึ่งแล้วนะ
เปรียบอยู่
มันจะโดดมาทาง
ตายอีกหนึ่ง
หลังหลังมาเก็ตอย่างเอ้ยหลังหลังมาเก็ตใหญ่
หลังมาเกเล็กเทียบ
เฮ้ยพี่
เว
รู้ว่าได้ยินเสียงฮันนี่ไปยิง
เพื่อนเรา เพื่อนเราไปไหนไปไหนอยู่คุมจุด
มันขึ้นกระหลาดไป
ยังยังมันอยู่หลัง market ใหญ่อ่ะ
ไม่
ต้อมต้อม
น่าจะอยู่หลังรั้ว
สองสามตัวนะหลัง market อ่ะ
ครับ
ไอ้ต้อมยิงเยอะอยู่อ่ะ
อืม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราได้เปรียบเลย
ซอกโรงพยาบาลมีบ๊อบ
ไม่มีนะ
ไอ้เดอะฟอร์เรนถ้ามันชาร์จบอกผมนะผมจะยิงช่วย
โอ้เมื่อวานเสียกันไหนหรอ
ร้อยสิบสาม
เย็นไว้พวกเย็นไว้
นิดน้อย
เซิร์ฟร้อยสิบสามเดี๋ยวน้องพี่
ตึกล้างมาต้อมตึกล้างมา
อ่าฮะ
ตึกพีดี
แต่เราไม่มอสเลยเมื่อวานมาช้า
หลัง market
หลังไม่หลังหลังมาเก็ตใหญ่เคลียร์ยังครับ
เฮ้ยเพื่อนเราโดน
ยังไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
ไหนตายเลยห่าเอ้ย
ใครอยู่ตรง เพื่อนเรา
market ไหน
มันวิ่งไปชิดอู่
market เล็กอะซอกเลย
ไอไอไอไปชิดอู่แล้ว
หน้า market ใช่ไหม
ใครอยู่วะ
ตายตายอย่างนี้ตายไม่ได้โอ้โดดยิงใหญ่เลยไอ้เหี้ย
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่ ตายตายตาย
วิ่ง
ไปมามาตายแล้วมาตาย
โอ้
ใจเย็นใจเย็นกำลังอ้อมหลังให้กำลังกำลังอ้อมหลังให้
เออฟอเล่บนหัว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 เดี๋ยวฟอเล่บนหัว หัวนายอ่ะ
ไฟเคลียร์ป่ะ
พร้อมพร้อมยิงนะ
โอ้ไฟเยอะมากเลยไฟเข้าได้แล้ว
พร้อมยิงนะ
ตายอีกสอง
ทำดีนะคนไฟอ่ะเยี่ยมมาก
User was moved out of
โอ้ยหลังหลังช่วยเหรอ
ตายแล้วผมตาย
ยิงยื้ออยู่ยิงยื้ออยู่เนี่ยมันมันมันบุกมาแล้วเนี่ย
โอ้ฟัก
ฮะ
ใช่
อืม
ไม่ไม่ไม่
ถ้ามันจะหมดนะ
ว่ามึงว่ามึงว่าไปว่ามึงแบบย้ายที่เกิดไป
ฮะ
หมอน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 ช่วยพี่หน่อยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
ตรงไหน
น้ำวิ่งไปเต็มเลยตอนนี้
เคลียร์แล้ว
ไอ้หมอ
ยังยัง
วิ่งไปห้าหกตัว
โอ้ยเต็มเลยหมอเต็มเลย
ริมน้ำวิ่งไปห้าหกตัวเลยยิงแล้ว
เคลียร์ผีหน่อยเคลียร์ผีหน่อยใครเนี่ยใครอยู่หลังกระลาอ่ะ
ผมเข้ามาอม
เข้าเลย
ฮัลโหลเคลียร์ผีหน่อยไม่มีของตีถึงหมด
จะยิง
ฮัลโหล
ไม่มีที่ปี
เนี่ยใครใครโดดอยู่ว่า เอ้าไม่ต้องแล้ว มันวิ่งมาหาพี่แล้วอ่ะ
โอ้โหเต็มเลยสัตว์มันจะยิ่ง
Out of your channel.
ไหน
โดนว่ะเลือดก็ไม่มีแม็กก็ไม่มี
วิ่งเข้าไปใน market เล็กได้ไหมวะ ได้เปล่า
ทำป้อมดิทำป้อมอ่ะ
User was moved to your channel.
ใครใคร
เกิดเต็มเลย
หลังมาเก็ตยังมีอยู่เยอะหลังมาเก็ตมี
ไอ้ไอ้พี่โดนแล้วอย่าจะปีนช่วย
พี่ตายแล้วอ่ะ
แม็กไปใช้ก่อนตอนนี้
โอ้มึงที่เดิมเหรอ
ใกล้ๆนะ
ตายอีกหนึ่ง
เป้เออ
ริมน้ำวิ่งไปไปสอง
ดันมา
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
มันมากู้ของ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปซ้อนเดี๋ยวเข้าไปซ้อน
User joined your channel.
ไอ้หลังกระลาดแตกแล้วนะเหลือใครกระลาดอยู่วะ
เมื่อกี้ผมน่าจะทุเรศดูด เอ็ม ไอ ไม่เก็บ เอ็ม ไอ
ตายอีกหนึ่งอุ้ย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เท่านั้น
โอ้โห
ก็ตาย
แต่กี่คนอ่ะเพื่อนเราอ่ะ
เจอ โคตรแรง
มันจะตายอยู่แล้ว
ในเมืองเพื่อนเราเนี่ยคนอ่ะ
มันเข้ามาในกระดาษแล้วเป้อยู่ในกระดาษแล้วห้องคอม
เขาไปเติมอยู่เนี่ย
มันวิ่งเข้าเมือง
ไปแม่งเลย วิ่งสิแล้วมึง พีวิ่งไล่ตัวหน้าไปพี
ไหน เด้
ตัวหลัง
เฮ้ยมันมีสองตัวมันมีสองตัว
ดูแล้ว
ตายอีกสอง
เคลียร์ตลาดแล้ว
โอ้ เยอะมากว่ะ
ไอ้เหี้ยตายวะ
ไอ้อูตาย
หนึ่งคนแล้วกูขึ้นรถ